ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตามข่าวให้คุณผู้ชมนะครับประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคุณผู้ชมจากช่องสตางค์มีเดียนะครับได้ถามมาว่าจริงไหมน้องสตางค์จะมีการโอนเงินพิเศษนะครับเป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อให้กับสองกลุ่มทั้งบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้สตางค์ก็ขอยืนยันนะครับจากข้อมูลของเว็บไซต์คนละครึ่งนะครับว่าเงินเพิ่มกำลังซื้อหมดเขตไปแล้วเมื่อวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาดังนั้นหนึ่งมิถุนายนนี้จะไม่มีเงินเข้าบัตรประชาชนนะครับโดยเฉพาะเงินเพิ่มกำลังซื้อและสำหรับบัตรคนจนจะมีแค่เงินสองร้อยหรือสามร้อยเป็นเงินรูดซื้อที่เข้าเท่านั้นสำหรับบัตรคนจนไม่มีเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าแต่อย่างใดหากในอนาคตรัฐบาลจะนำโครงการเพิ่มกำลังซื้อกลับมาอย่างไรสตางค์จะรีบอัปเดตทันทีนะครับส่วนพรุ่งนี้เงินบัตรคนจนเข้าปกติเงินบัตรประชาชนไม่มีเงินเข้าครับหากคุณมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมอยากให้สตางค์ตามข่าวอะไรยินดีช่วยครับคอมเมนต์มาใต้ล่างเลยสตางค์จะนำคำถามที่คุณอยากรู้ไปหาคำตอบจากแหล่งข่าวจากรัฐบาลที่น่าเชื่อถือและมาบอกคุณผ่านหน้าจอช่องสตางค์มีเดียดูข่าวจริงต้องกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียเท่านั้นและคุณจะไม่โดนหลอกครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลหรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ทุกเย็นวันเสาร์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งสตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับโทรถามสดๆตอบสดๆกับช่องสตางค์มีเดียอย่าลืมโทรมานะครับ